หนองสาเนาะพี่น้อง สาวตุ้มน่ะ กินบ่ทัน ซื้อบักมี่มา อันนี้เลยสิเอามาให้ปลา แต่ว่าคูสาเนี่ยมันสั้น มันไปบ่ได้ สาวตุ้มก็สิไต่ไปนำกกพร้าวเนาะพี่น้อง ไต่ไปนำกกพร้าว บัดเจ้าของก็บ่เก่งบัด สาวตุ้มก็จำเป็นต้องเฮ็ดแบบนี้บัด ว้าย <coughs> ตะลูดไปนำกกพร้าวตัวเนาะ ป๊าด <coughs> ตะลูดบ่ได้ <laughs> อ้าย ตะลูดกกพร้าว มันสิไปตะลูดได้จั่งใดเนาะ ของคนว่าแม่นลิงเนาะ <laughs> ไปบ่ได้ มันก็ถอยหลัง โอ้ย ไปบ่ได้ดอกพี่น้อง ว่าสิเอา
โอ้ย ตกมาขาเย็น
อันนี้ไปถอก โอ้ย ตาย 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 ยังได้บาดเดี๋ยวสิไปได้ มดแดงก็หลายหลาย
จะสิขึ้นไปหั้นบาด
สิขึ้นสิเอาบักมี่มาให้ปลา ไปลงมันบ่ได้เกย
จะไปเลยกู
โอ้ย ขาหักไปย้อนไปสิละเย็น เอาสั่นเท่านี้ก็พอ โอ้ย <laughs> มดก็ตอด เพราะมดจะตอดข้อย โอ้ย กัดจนขาดคาบาดนี้ เอาออกไป อย่ามากัด เจ้าอันนี้มาถอกลงหนองสาให้ปลา บัดตะลิ่งห้วยมัน ตะลิ่งสามันสูงก็เลยสิมาไต่ขอนไม้นี่นะ กกบักพร้าวนี่พี่น้อง ถอกให้ปลากิน เสียดายบักมี่ ปลานี่ โอ้ย มดกัด มดกัด มากัดกันไหมล่ะ ไป เอ้ย มากัด อ๋อ อ๋อ มดกัดบาดสิไปแบบได้บาด โอ้ย <laughs> กระดืบเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> อวัยวะเพศข่อยหย่อบ่แล้ว <laughs> ไปบ่ได้แล้ว เอ้ย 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 มดยองบางแล้วบัดนี้ ของมาบุกรุกที่มันเนาะ มดตี้น้องก็กัดตี้เนาะ โอ้ย บาง เทลงไปล่ะ ถุงหนึ่งตกลงไปจ่อย ลงบ่เอาบ่ได้แล้วเนาะ เข้ามาผิดมันสอดตอดกินบุบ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 อยู่พี่น้อง ปลา สาวตุ้มน่ะ โอ้ย <laughs> อ้าย เอ้ย มันกัด เมื่อแน่ล่ะกิจกรรม <laughs> มดแดง มันก็ย่านเฮามาบุกรุกมันเนาะ มันก็มาไล่กัดซะแล้ว เนี่ย ไป โอ้ย เซ่เลยแหละวิ่ง <laughs> ปีนกกบักพร้าวว่าซั่น ฮ่า เหื่อได้อยู่เด้อล่ะ ได้เหื่ออยู่ เอาหมากไม้ให้ปลา ถ้าก็กินอยู่เด้อล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสินำลงไปเบิ่งว่ามันสิกิน นี่ นี่ เธอก็มาตอด ปลาตัวใหญ่นะ นี่ มาลีกินอยู่ก้านบักพร้าวเห็นบ่ ฟูองลงบักใหญ่ บักมี่ กินบ่ทัน ชีวิตประจำวันของสาวตุ้มเนาะ สาวบ้านนาคือน้อง เสื้อยกทรงกะบ่ใส่ ย่างอยู่ฮิมสาน้ำ ส่งในนั่น หาบ่เห็น <laughs> เอาก็ลุกจากบ่อนอนเนาะพี่น้อง คนป๋าโตนอนเนาะ ไปใส่แต่เสื้อกับส่ง มีนางสนองพระโอษฐ์มาเข้าเฝ้าเนาะ สาวตุ้มก็ลุกออกมาจากบ่อนอน เสื้อแพรก็หยิบเอาอยู่ปลายเตียงหั่นเนาะ มาใส่ ก็เลยบ่ทันได้ใส่ส่งใส่เสื้อทางในอยู่เนาะ ก็ได้ใส่แต่เสื้อทางนอก โอ้ย มันนี่ขาส่งมันก็สิเติงแน่เนาะ มดมันก็เข้าไปขาส่งเนาะ มดเข้าไปขาส่งก็ไปกัด ลังหนึ่งลังแนว เธอก็เก่งๆ แล้วกัดกัดกัดออกไป